สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกันเป็นประจำในเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของภาวะอากาศที่ร้อนจัดอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่ายังคงมีความร้อนแรงแซงการเมืองอีกซะด้วยซ้ำไปนะคะหลายคนก็อาจจะเกิดอาการหงุดหงิดโมโหง่ายแล้วก็มีภาวะความเครียดมากขึ้นดังนั้นนะคะพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เราเองจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงและใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ได้อย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมาแม้กระทั่งกับร่างกายของตัวเราเองแล้วก็บุคคลใกล้เคียงเนี่ยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องทำงานท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุแบบนี้นะคะเราจะมีวิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งเรื่องราวของภาวะทางจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดซึ่งทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้ตามคำแนะนำของคุณหมอซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะขอต้อนรับค่ะแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรนะคะรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะคะคุณหมอว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อนจัดจริงๆแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นใจพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดๆก็ตามนะคะคนที่อาจจะทำงานทั้งในที่ร่มหรือว่าต้องทำงานอยู่ในที่ที่อยู่กลางแดดนานๆก็ตามนี่นะคะก่อนอื่นคงจะต้องให้คุณหมอค่ะบอกถึงโรคที่มันมักจะมากับช่วงสภาพอากาศที่มันร้อนจัดแบบนี้จะมีโรคอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้ากระทบตรงที่เราเห็นอาจจะนึกถึงเรื่องโรคทางด้านร่างกายนะคะเช่น
ค่ะ
ภาวะที่ร้อนจัดหลายคนจะเคยได้ยินคนที่เป็นลมแดด ที่ในทางการแพทย์เราเรียกเป็น heat stroke กันนะคะคือร่างกายเราปรับตัวไม่ได้ต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะถัดไปก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเพราะว่าบ้านเราเนี่ยหน้าร้อนถ้าเรากินอาหารหลายอย่างที่บูดเสียได้ง่ายเช่นมาจากกะทิมาจากอะไรหรือว่าทำเสร็จแล้วไม่ได้ทานทันทีทิ้งไว้เนี่ยตัว
ค่ะ
เชื้อโรคมันจะมีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วกว่าในช่วงที่อากาศปกตินะคะอันนี้ก็จะมาตามกันมาก็จะเริ่มมีอาการท้องเสียบ้างอะไรบ้างที่เป็นมาจากการไม่ดูแลตัวเองเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือภาวะของโรคทางกายที่พบได้บ่อยแต่ว่าถ้าสังเกตดูจริงๆตอนนี้คนจะเริ่มบ่นว่ามันร้อน
ค่ะ มันร้อนมากค่ะ
แล้วก็เวลาที่บ่นหน้าตาก็จะไม่ค่อยมีความสุข
จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเครียดและโมโหง่ายด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตามมาเราพบว่าเขาเรียกว่าปัจจัยที่เป็นเชิงกายภาพเนี่ยมันส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจของเรา
ค่ะ
อุณหภูมิที่สูงขึ้นมีผล ต่ออารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเอง คือทำอย่างที่ว่าทำให้เราหงุดหงิดมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากร่างกายด้วยเพราะว่าเวลาอากาศร้อนจัดเนี่ยมันเหงื่อออกมันจะไม่สบายตัวแล้วก็เหนื่อยง่าย
อืม ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอารมณ์มันก็จะแปรปรวนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะหงุดหงิดอยู่แล้วอากาศร้อนอาจจะยิ่งทำให้หงุดหงิดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อย่างคนขับรถเนี่ยปกติก็จะหงุดหงิดนิดหน่อยเวลาขับรถ
อืม ค่ะ
แต่เราลองนึกภาพดูว่าขับรถตอนอากาศร้อนจัด
โอ้โฮ
มันจะอารมณ์เสียง่ายขึ้น แต่ว่าตัวที่จะต้องระมัดระวังให้มากคือเวลาเราอารมณ์เสียเนี่ยบางทีเราเสียการควบคุมตัวเอง
ค่ะ
เพราะพอเราเสียการควบคุมตัวเองมันจะเริ่มกระทบ นะคะ เช่นอาจจะทะเลาะกับคนอื่นง่ายขึ้น อาจจะรุนแรงมากขึ้น อาจจะทำอะไรบางอย่างเป็นไปตามอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
อืม ค่ะก็คือพูดง่ายว่าบางทีก็อาจจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวแทนที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตนะคะแต่เมื่อมีอารมณ์หงุดหงิดอยู่แล้วด้วยอากาศที่ร้อนจัดด้วยเนี่ยก็ไปผสมปนเปอาจจะไปปะทะคารมกับคนข้างๆหรือว่าไปใช้กำลังกับคนข้างๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเห็นบอกว่าล่าสุดนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยโทรศัพท์มาปรึกษาที่กรมสุขภาพจิตค่อนข้างเยอะนะคะส่งผลทำให้มีคนที่เรียกว่าเป็นโรคจิตป่วนเนี่ย มาสอบถามแล้วก็มาขอคำแนะนำเยอะแยะมากขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรคุณหมอ
คือเรามีบริการสายด่วนสุขภาพจิต 1323 นะคะ
ค่ะ
เราก็สังเกตว่าจริงๆ อันนี้อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องอากาศร้อนโดยตรงแล้วเพราะว่าการเข้ามาใช้บริการปรึกษาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ปัญหาหลักก็จะเป็นเรื่องความเครียดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นปัญหาหลัก แล้วก็เรื่องความเครียดหลักๆ จริงๆ จะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องอื่นๆเรื่องทั่วๆไปนะคะ
อืม
ในเรื่องการปรับตัว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตรงนี้จะเป็นข้อสังเกตว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยอยากให้ ท่านที่อาจจะมีความขัดแย้งความไม่ค่อยสบายใจอะไรอื่นๆเนี่ยให้ระวังนิดนึงว่า
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะหงุดหงิดกันมากขึ้นนะคะด้วยตัวอุณหภูมิที่เข้าไปส่งเสริมทำให้เรื่องเดิมที่ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วเป็นปัญหามากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะเราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองได้อย่างไรคะว่าตอนนี้เนี่ยจิตใจของเรามันเริ่มไม่ปกติละ จากภาวะอากาศที่มันร้อนจัดแบบนี้ค่ะคุณหมอ
จริงๆสังเกตจากร่างกายก็จะง่ายผมคิดว่าอย่างที่บอกอะค่ะพอรู้สึกไม่สบายตัวเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มหงุดหงิดตามมานะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายตัวเวลาอากาศร้อนจัดนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอันที่หนึ่งเหงื่อจะออกเยอะขึ้นแน่ๆเพราะมันเป็นวิธีระบายความร้อนที่ดีอันหนึ่งสำหรับเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การหายใจก็เหมือนกันเราจะพยายามที่จะปรับตัวเองในช่วงที่อากาศร้อนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ค่อยสบายตัว ให้ระวังเลยว่า ประเดี๋ยวเราจะเริ่มตามมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ปกติตามมานะคะแล้วอาจจะเริ่มสังเกตว่า
ค่ะ
ชักเริ่มหงุดหงิดง่ายหรืออาจจะเป็นทำให้เป็นเหตุทำให้เรามีเรื่องราวกับคนข้างๆได้ง่ายนะคะหรือว่าอย่างที่บอกค่ะขับรถอยู่ได้ทำไมหงุดหงิดจังเลย
อืม ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นผลมาจากตัวความร้อนและตัวอารมณ์ที่มันตามมานะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสังเกตตัวเราเองเบื้องต้นมีพฤติกรรมหรือว่าอาการดังกล่าวเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะอาจจะต้องมาอยู่คนเดียวไหมคะหรือว่า
จริงๆ ช่วงนี้เป็นข้อแนะนำคือ ของเราเนี่ยอุณหภูมิค่อยๆขึ้นนะคะถ้าเป็นในบางประเทศที่โดนได้รับผลกระทบที่เราเรียกว่าเป็น ลมฤดูร้อน
ค่ะ
แต่ได้ข่าวว่ารู้สึกกรมอุตุจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนนะคะคืออันนี้อุณหภูมิมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วจริงๆส่วนหนึ่งอาจจะต้องติดตามด้วยเหมือนกันว่าเพราะว่าบางทีเราทุกวันเราไม่รู้นะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะคะตอนนี้ของอย่างในกรุงเทพก็เข้าใจว่าจะเกือบจะแตะ40องศาแล้ว
ค่ะ ค่ะ เหมือนมันร้อนขึ้นทุกๆปีเลยนะคะคุณหมอหรือว่า
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็ด้วยสิ่งแวดล้อมอ่ะเราก็อยู่ในอย่างกรุงเทพก็เป็นป่าคอนกรีตใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าแล้วพวกเราตอนนี้ก็เปิดแอร์สู้กัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะทุกครั้งที่เราเปิดแอร์ไอ้ตัวลมร้อนที่ออกจากวิธีการของเราเนี่ยมันก็ไปกระทบซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าอันที่หนึ่งก็ต้องรู้เหมือนกันว่าตอนนี้อากาศร้อนขึ้นมากนะคะคืออากาศที่พอสบายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก25ไม่เกิน30 31 32ก็ยังพอ
อืม ค่ะ
รู้สึกร้อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เกิน35องศาเนี่ย
ค่ะ ซึ่งช่วงนี้แหละกำลังเป็นอยู่เนี่ยนะคะ
ก็จะบอกได้เลยว่าจะเริ่มส่งผลต่อตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรู้แล้วว่าหนึ่งอุณหภูมิเพิ่มขึ้นตลอดนะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
แต่เวลาติดตามอุณหภูมิก็ไม่อยากให้ติดตามแบบเครียดนะคะจะได้พอรู้ว่า อ๋อช่วงนี้จะร้อนนะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองเราก็ต้องเตรียมตัวว่าทำยังไงจะคลายร้อนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิขึ้นและอากาศก็จะร้อนแล้วยิ่งถ้าท่านมีภารกิจ
อืม ค่ะ
ทุกวันที่จะต้องออกไปเผชิญแสงแดดนะคะบางท่านเนี่ยทำงานในที่กลางแจ้งแต่บางท่านถึงไม่ทำงานในที่กลางแจ้งแต่ท่านเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
ท่านต้องมีช่วงเวลาที่ต้องออกไปเผชิญอุณหภูมิที่ร้อนจัดขึ้นและจริงๆขณะนี้ถึงแม้อยู่ในบ้าน ก็ร้อนขึ้นกว่า
ถูกต้องค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วมากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเริ่มคิดแล้วว่าจะหาวิธีทำให้ความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยมันลดลงยังไงในขณะที่อุณหภูมิมันร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะแต่ในส่วนของวิธีการนะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดในเบรกหน้า
ค่ะ
วิธีการที่เราจะคลายความร้อนไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายเองแล้วก็จิตใจเองจะต้องทำอย่างไรนะคะแต่ว่าตอนนี้กลับมาในประเด็นนี้ค่ะคุณหมอก็คือเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าสังคมเราทุกวันนี้มันก็อาจจะมีการบีบบังคับในหลายๆเรื่องนะคะก็ทำให้หลายๆคนนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ของตนเองแล้วก็ยังมีคนในครอบครัวอีกแล้วก็ต้องมาเผชิญกับสภาพอากาศที่มันร้อนจัดกันแบบนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วคุณหมอพอจะบอกได้ไหมคะว่าวิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันในการที่เราอาจจะต้องปะทะคารมกันในช่วงที่อากาศมันร้อนจัดแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ คือส่วนหนึ่งก็คือการคลายร้อน
ค่ะ
ในด้านร่างกายนะคะเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลง
ค่ะ อืม
แล้วรู้สึกสบายขึ้นเพราะอย่างที่บอกพอร่างกายรู้สึกไม่สบายเนี่ยก็มีโอกาส
ค่ะ
ที่เราจะอารมณ์เสียด้วยนะคะแต่ว่าตัวที่สำคัญเรื่องของเรื่องตัวอารมณ์ก็คือให้ระวังอารมณ์ตัวเราเองเพราะเรารู้ว่าช่วงนี้ อากาศมันร้อนนะมีโอกาสเขาก็ร้อนนะคะหมายถึง
อืม เราก็ต้องมีสติรู้เท่าทันใจเราใช่ไหมคะ
คนในครอบครัวคนในบ้านเราเขาก็ร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
สมมติเราถ้าเราเข้าบ้านก่อนใช่ไหมคะแล้วเราอารมณ์เสียเขาก็เพิ่งกลับเข้าบ้านมา
อืม
มันก็มีโอกาส เหมือนกันเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับเข้ามาร้อนๆใช่ไหมคะเจอกันมันก็มีโอกาสที่จะมีอารมณ์เสียง่ายขึ้นเพราะจริงๆเขาบอกว่าสถานการณ์ที่จะเผชิญหน้ากันเนี่ยเราพอจะรู้ได้จากการใช้ชีวิตของเราว่าช่วงเวลาจังหวะตอนไหน
ค่ะ ค่ะ
เป็นเวลาที่เราทั้งคู่จะอารมณ์ไม่ปกติอย่างที่เขาบอกค่ะเวลากลับมาจากนอกบ้านเข้าบ้านเนี่ยจะเป็นเวลาที่ควรจะต้องไปอยู่กับตัวเอง
อื
ทำอะไรที่มันผ่อนคลายลงสักครู่หนึ่งนะคะ 5 นาที
ม ค่ะ
10 นาทีแล้วค่อยกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ที่เราจะต้องมาดูแลมาเอาใจใส่คนอื่นตรงนี้เนี่ยจะช่วยได้มาดีกว่ากลับเข้ามาร้อนก็ร้อน
ค่ะ
หงุดหงิดมาจากข้างนอกด้วยมาถึงก็พยายามจะ
อืม
จัดการเรื่องราวกับผู้คนที่เราดูแลนะคะจริงๆเขาบอกใช้เวลาไม่มากสัก5 นาทีเราออกไปก่อนดีกว่า
คือขอให้มีเวลาอยู่กับตัวเองก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยไปพบหรือพูดคุยกับคนในครอบครัว
ค่ะ หรือถ้ามีเรื่องอะไรกันกำลังจะต้องแบบเจรจากันจะต้องจัดการกันเนี่ยแนะนำว่าไปทำอารมณ์ให้เย็นก่อน
นะคะ ค่ะอันดับแรกค่ะ
ในช่วงนี้อันนี้อันดับแรกเลยนะคะไอ้เรื่องที่จะจัดการตรงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจัดการได้ค่ะสู้ไป
ค่ะ อืม
จัดการอารมณ์เราก่อนนะคะให้สบายขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการเรื่องตรงหน้าเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นรวมถึงคนในครอบครัวซึ่งสำคัญมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากดูแลนะคะตัวเราเองต้องดูด้วยว่าเอ้ยเขาก็ยังอยู่ระหว่างอารมณ์ไม่ปกติ เราก็อย่าเพิ่งเข้าไป
อืม เราก็ต้องสังเกตดูซ้ายดูขวานิดนึง
เราก็ต้อง ดูทั้งอารมณ์เราดูทั้งอารมณ์เขานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะคุยกันในครอบครัวเนี่ยมันมีเวลาไม่ต้องเผชิญหน้ากันตรงนั้นเดี๋ยวนั้นทันทีหรอกค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดพูดถึงหลายๆคนที่อาจจะมีความเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างคนที่เป็นโรคติดต่อค่ะหรือว่าในส่วนของผู้สูงอายุเองล่ะคะความหงุดหงิดง่ายจากอากาศร้อนแบบนี้มันจะไปเพิ่มทำให้ โรคประจำตัวนี่มันรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่านะคะหรือว่าอย่างคนชราเองก็เกิดความหงุดหงิดง่ายแล้วก็โมโหง่ายขึ้นไหมคะ
คืออากาศร้อนเนี่ยส่งผลกับอุณหภูมิในร่างกายของเราทีนี้ก็ต้องระวังอย่างที่ว่านะคะหนึ่งเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าความสามารถเขาในการระบายความร้อนสู้เราไม่ได้ที่สองก็คือผู้สูงอายุเหมือนกันความสามารถในการระบายความร้อนด้วยร่างกายตัวเองก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่สบายร่างกายได้ง่ายนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
อากาศร้อนก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแค่ความไม่สบายร่างกายแบบเราปกติมันไปส่งผลต่อภาวะโรคของเขาด้วย
อืม
ก็ยิ่งจะทำให้ ไม่สบาย ตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีอารมณ์หงุดหงิดแล้วผู้สูงอายุโดยพื้นฐานก็หงุดหงิดขี้น้อยใจง่ายอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะส่งผลเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อแล้วพอ ยิ่งมาเจอหน้าร้อนอย่างนี้นี่ คนในครอบครัวนี้ต้องยิ่งเอาใจใส่แล้วก็ต้องดูแลมากขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เราเรียกว่ามีความเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้สูงอายุผู้ที่มีสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
ที่ไม่ดีอันนี้ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นกับอากาศที่ร้อนขึ้นนะคะ
ค่ะนะคะทีนี้เนี่ยนะคะสังคมไทยของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณหมอช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะไปนัดพบเจอกันสังสรรค์กันแล้วก็ดื่มเหล้ากันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงหน้าร้อนค่ะคุณหมอ
อัน นี้ห้ามเลยค่ะการดื่มสุราในอากาศที่ร้อนจัดเนี่ย
ค่ะ
เป็นอันตรายกับร่างกายแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราอย่างมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆไม่คลายร้อนแม้ว่าจะใส่
ค่ะ ค่ะ
น้ำแข็งนะคะแต่ว่ามันส่งผลไม่คุ้มกันกับ
ไม่คุ้มกัน
ความเสี่ยงของร่างกายของเราในการดื่มในอากาศที่ร้อนจัดนะคะ
ค่ะมีหลายรายแล้วใช่ไหมคุณหมอที่เสียชีวิตจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนจะจัดแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะคะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใครบอกว่าจะดื่มสุราแล้วจะมาคลายร้อนจริงๆแล้วไม่จริงเลย นะคะ
โดยเฉพาะในอุณหภูมิที่สูงแบบนี้จริงเป็นข้อห้ามเลยนะคะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับวิธีการคลายร้อนแบบง่ายๆที่คุณหมอจะมาแนะนำทั้งคลายร้อนในเรื่องของภาวะจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกายให้กับคุณผู้ชมนะคะจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com